สวัสดีแม่ๆนะคะ แม่ๆค่ะ มาดูสภาพของสายโยกแล้วก็แม่ดีน่านะคะ บรรยากาศหลังฝนตกเมื่อวานนะคะ แม่ๆค่ะ <laughs> ดูนะคะ เป็นน้องโพชุบแป้งไปแล้วนะคะ วันนี้ แม่ดีน่าของเราเองก็เช่นกันนะคะ แม่ๆค่ะ โอ้เมื่อวานฝน ฝนตกน่ากลัวมากนะคะ ทั้งฟ้าทั้งลมนะคะ แม่ๆค่ะ ฝนกระสาดเนาะน้องๆก็เล่นโคลนกันเต็มที่เลยนะคะ ดีนะคะ ที่บ้านน้องโพไม่ออก เพราะว่าอยู่ข้างนอกนะคะแม่ๆค่ะบ่มีหยังบังเนาะ กระต๊อบน้อยนี่ก็กลัว กลัวปลิวเหมือนกันนะคะ เมื่อวาน เพราะว่าเป็นลมหมุนนะคะ ดูค่ะ ดูจากต้นกล้วยนะคะ แม่ๆล้มระเนระนาดเลย อืมอาหารของเด็กๆนะคะ แม่ๆสับปะรด หญ้าหญ้าก็มีบ้างประปรายเนาะเพราะว่าฝนเพิ่งจะมาตกวะค่ะ รอบรอบของปีนี้ก็ครั้งที่สองเองนะคะ แล้วก็เมื่อวานก็พากันไปตัดอ้อยมา อืมก็พอเอามา พอให้น้องกินแล้วก็เอามาเป็นพันธุ์ พันธุ์อ้อยปลูกนะคะแม่ๆค่ะ เพราะว่า เราก็ถมที่ เท่ากับบริเวณที่น้องอยู่กันแล้วนะคะ <coughs> ก็เริ่มลงปลูกหญ้าบ้างนะคะ นี่ค่ะ เริ่มปลูกหญ้านะคะ พอก็ปลูกได้บ้างแล้ว เมื่อเมื่อวานก็ได้อยู่ประมาณสี่แถวห้าแถวนะคะ ตรงนี้ ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ของวันนี้เนาะ วันนี้เพิ่งจะได้กี่ร่องนี่สองสามร่องนะคะ เป็นพันหญ้านะคะ ก็จะปลูกทั้งหญ้าทั้งอ้อยละค่ะแม่แม่ค่ะ พ่อได้มีหญ้าให้น้องกินนะคะ แต่ช่วงนี้ ช่วงฤดูทำนาก็ดีหน่อย เพราะเรายัง ยังไม่มีคะแนนในการอันหล่อมหัวอีกนะคะ เดี๋ยวต้อง รอก่อนนะคะ ดีที่ เป็นช่วงทำนานะคะ งัวกับบ่ได้เข้ามานะคะ เพราะว่าถ้าเรามาปลูกไว้อย่างเงี้ยแล้วถ้าไม่ ล้อมรั้วไว้เนี่ย ไม่เหลือนะคะ นี่นะคะ ก็เอามาปักไว้ด้านข้าง ด้านข้างเพื่อที่จะให้ดินแน่นนะคะ เสียบหมดเลยนะคะ ทำวันละนิดละหน่อยค่ะแม่แม่ อันนี้หญ้าแม่นบ่พอ เป็น อ๋ออ้อยฝังทั้งผีแม่นเนาะทั้งขาง อ้อยก็ฝังด้านข้างมาถึงตรงนี้นะคะ ทั้งหญ้าทั้งอ้อย <coughs> ชุ่มฉ่ำกันเลยล่ะค่ะเมื่อวาน <laughs> ฝนตกก็ดีใจอยู่นะคะแม่ๆแต่ว่าก็กลัวเนาะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ข้างนอกเลย ดีนะคะที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าลมหมุนเนาะ โรงเรียนโรงเรียนหมู่บ้าน ข้างๆเนี่ยออกหมดเลยนะคะ โรงเรียนบ้านกระเบื้องเพิ่นออกเมิดเลยเป็นตาสงสารคือหยังนี่ นี่บ้านเราก็ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกันว่า มีใครออกหรือเปล่าอาจจะมีบ้างนะคะ เพราะว่า มันมันหมุนเนาะมันเป็นแบบหมุนหมุน เป็นตาย่านนะคะ น่าอร่อยไหม แซ่บบ่น่า <laughs> โพทองเขาได้แม่นะคะแม่แม่ค่ะหน้าตา หน้าตาคือกันเด๊ะนะคะ รูปทรงทุกอย่าง เหมือนแม่ดีน่ามาก อร่อยเชียวนะน่านะ พ่อขวัญก็ยังไม่ได้มากันนะคะก็ยังไม่ได้มาเก็บ ทำความสะอาด เพราะว่าพ่อควานไปตัดกล้วยอยู่นะคะแม่แม่ กินไปหลับตาไปนี่คือได้แม่จริงๆนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> ทั้งกินทั้งโยก กินไปเด้งไปนะคะโปโป หุ่นเขาก็จะประมาณนี้แหละค่ะน้องโพ เพราะว่าน้องช้างเขา เด้งตลอดเวลานะคะระบบย่อยเขาก็จะดี เหยียบหญ้าจากของนั่น ฝากแม่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะแม่ๆค่ะ ในสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็จะขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้แม่ควานจะลงคลิป เรื่อยๆนะคะให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ